นี่ต้องเอาอันนี้ออกว้านี่เต็มเลย โอ้ ตรงนี้เต็มเลยน้องๆ นี่แม่หยิบออกไปให้น้องนิกกี้ดูข้างนอกนะโอ้โหดูหอยทากสองตัวนี้มันขี่กันแล้วน้องนิกกี้ หอยทากสองตัวนี้มันขี่กันดูสิ <laughs> มันขี่หลังกันแล้วโอ้สามตัวเลยนี่นะ ครับวันนี้น้องนิกกี้จะมาตามหาหอยทาก ฝนตกหนักมาหลายวันเราต้องมาดูซิว่า มีหอยทากหรือเปล่าหอยทากมันชอบดินชื้นๆชอบดินชื้นๆชอบอากาศเย็นๆวันนั้นก็เดินเข้ามาในบ้านเราตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ครับไหนดูซิเดี๋ยวแม่ช่วยหานะมีไหม เอ้ยมีไหมนะมีไหมนะ มีไหมน้องนิกกี้เห็นยัง น้องนิกกี้เห็นหอยทากหรือยัง เดี๋ยวเราจะมาเดินหากันนะคะว่าเราจะเจอหอยทากกี่ตัวนะวันนี้
ตัว
โอ้ไหนนิกกี้ไปเดินดูตรงนู้นสิ นู่นแม่เห็นอยู่ตรงนู้นน่ะใช่หอยทากหรือเปล่า ใช่หอยทากหรือเปล่า โอ้อันนี้มันเปลือกหอยเฉยๆนี่มันเปลือกหอยเฉยๆไม่มีหอยแล้ว อันนี้มันตายแล้วมันเหลือแต่เปลือก โอ้นู่นไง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  นู่นไงนี่ตัวใหญ่มากเลย นี่ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยน้องๆโอ้เราเจอหอยทากตัวใหญ่มากเลย นี่ โอ้ เราเจอตัวหนึ่งนะที่มีชีวิตส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เป็นแค่เปลือกนะ น้องกี้เห็นไหมครับ เห็น นี่ตอนนี้มันผุบหัวเข้าไปอยู่นะน้องๆเดี๋ยวมันจะโผล่หัวออกมานะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูน้องนิกกี้ดู <laughs> น้องนิกกี้หอยทากภาษาอังกฤษว่าไงคะ Snail น้องนิกกี้ดูหอยทากนะ รอมันออกมาเหรอลูกรอมันออกมาจากเปลือก เดี๋ยวเราไปหาข้างในดูอีกไหม ว่ามีอีกไหม เออไป
ไป
ไป ดูสิ เดี๋ยวแม่เปิดให้ มาดูสิ มีหรือเปล่า เรามาหากันนะน้องๆเรามาหากันนะน้องๆ ดูสิดูสิมีหรือเปล่า อันนี้ต้นมะเขือนะ ลูกมะเขือมันออกแล้วนะอยู่ตรงไหนอะ
หุย
นี่ไงนี่ไงลูกมะเขือออกอยู่ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้เต็มเลยนี่นี่ ลูกมะเขือออกเต็มเลย นี่แม่เจออีกตัวหนึ่งแล้วนี่ แม่เจอหอยทากอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ตรงนี้น้องๆ เห็นไหม นี่ โอ้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี นี่ตรงนี้3ตัวแล้วนะนู้น4ตัวอยู่ในนู้น นู้นน้องเห็นไหมมันแอบอยู่ตรงนู้นอ่ะ โอ้ยตรงนี้ก็มีนี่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  นี่นี่นี่ต้องเอาอันนี้เอาอันนี้เต็มเลย ว้าว ตรงนี้เต็มเลยน้องๆนี่ โอ้เราเจอหอยทากเยอะเลยอ่ะวันเนี้ย นี่ไหน
มาเข้า
น้องนิกกี้วันนี้เราเจอหอยทากกี่ตัวครับเนี่ย หอยทากเยอะมากไหมครับ เยอะมาก นี่
ตัวนี้มาค้าเลย
โอ้อยู่ตรงนี้นี่แม่เอาออกมาให้น้องนิกกี้เห็นตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวมันก็จะคลานเข้าป่ามันไปตรงนี้ ไม่ต้องห่วงเลย นี่ตัวใหญ่มันออกมาแล้วนี่เห็นไหม ตัวใหญ่มันออกมาแล้วนี่
ตัวนี้ออกมาเลย
ใช่ตัวใหญ่ออกมาแล้วนี่เรามานับซิมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6ตัวเลยนะ โอ้แล้วเจอหอยทาก6ตัวเลยอะเยอะไหมครับ
มา
เยอะมากเลย
ตัวนี้มาฆ่าเลย
ตัวนั้นใหญ่มากเลยน้องๆนี่ เดี๋ยวมันก็จะเดินกลับเข้าไปในป่ามันเองนะ ไม่โดน มันจะไม่โดนรถเหยียบหรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเดินเข้าป่าไป
ไป
เดินเข้าป่าไป
ไป ไป ไปไปไป
เดี๋ยวเราจะมาหาอีกนะน้องๆว่าในสวนมีอีกหรือเปล่า ในสวนเราดินมันแฉะๆนะเพราะว่ามันโดนฝน หอยทากก็เลยเยอะ กี้เดินดีๆนะลูก คิดอะไรดีนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่เจอตัวใหญ่อีกแล้วนี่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 แม่เจอตัวใหญ่ตรงนี้ น้องๆนี่ นี่แม่เจอตัวใหญ่ตรงนี้นี่ โอ้มันคลานอยู่ตรงนี้เลยอ่ะน้องนิกกี้ นี่แม่หยิบออกไปให้น้องนิกกี้ดูข้างนอกนะ ข้างนอกก็เป็นสวนเหมือนกัน ให้มันอยู่กับเพื่อนมันเลยนะ ให้อยู่กับเพื่อนมันเลยนะ นี่ โอ้โหดูหอยทากสองตัวนี้มันขี่กันแล้วน้องนิกกี้ หอยทากสองตัวนี้มันขี่กันดูสิ <laughs> มันขี่หลังกันแล้วโอ้สามตัวเลยนี่นะ หอยทากสามตัวมันขี่หลังกันแล้ว โอ้ดูตัวใหญ่มันปีนขึ้นไปบนต้นไม้นู่นแล้ว โอ้สามตัวนี้ยังไม่ออกมาเลยนะสามตัวนี้ยังไม่ออกมาจากเปลือกเลย แต่มันยังไม่ตายนะนี่ตัวนั้นจะคลานเข้าไปในป่าแล้วเห็นไหม นี่ตัวนี้จะคลานเข้าไปในป่าแล้ว นี่ตัวนี้จะเดินไปไหนเนี่ยตัวนี้จะเดินไปไหนเนี่ย หอยทากมันออกมาคลานแล้ว ตัวอันนี้ นี่
อะไร ใจ
ชอบไหมครับชอบไหมครับ ชอบ ดูตัวใหญ่มันกระดื้อไปนู่นแล้ว
ที่มัน
ขี้มันเหรอมันขี้ด้วยนี่นี่โอ้ใช่นี่มันขี้นะน้องๆนี่ อันนี้คือขี้หอยทากนะ ขี้ดำๆเลยหอยทากมันขี้ดำๆเลย เห็นไหมนี่มันเริ่มเดินเข้าป่ากันไปหมดแล้ว นี่ตัวนี้เดินเข้าป่าไปแล้วนี่
ดูแล ที่มัน
โอ้ตัวนี้กำลังออกมาแล้วนี่
ที่มัน ที่มัน
ตามันออกมาแล้วนี่ นี่ดื้อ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  ดูตามันดิ น้องดูตามันสิ ตามันเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ ตาเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ นี่ตัวนี้ขึ้นต้นไม้ไปละ ขึ้นต้นไม้ไปละ
ดูแล
โอ้ตัวใหญ่ก็ขึ้นไปแล้ว
ตัวเล็ก
โอ้สองตัวนี้จะเดินไปไหนเนี่ย
ดู
สองตัวนี้จะเดินไปไหนครับ
ที่แม่ที่หูตา
ขี้หอยทากว่าจะมีอีกหรือเปล่า แม่เข้าไปดูอีกซิมีอีกหรือเปล่า
ไป
นิกกี้อยากเข้ามาด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวแม่หาก่อนนะ มีอีกหรือเปล่านะ มีอีกหรือเปล่านะแม่จะเจอไหมเนี่ย แม่จะเจอไหม แม่จะเจอไหม นี่ น้องนิกกี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แม่ดูสิแม่ดูสิ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่เจอแล้วแม่เจอแล้ว นี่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  โอ้อยู่ตรงนี้เลย นี่น้องๆโอ้มันมีแมงมุมไต่ด้วยอ่ะ หอยทากมีแมงมุมไต่ด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวแม่เอาออกไปข้างนอกให้น้องนิกกี้นะ ไปเจ้าหอยทากไปกันปะ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย มามามา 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 มาอยู่กับเพื่อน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 มัน นี่อยู่กับเพื่อนเพื่อนเลย ตึง ตัวนี้ยังไม่ออกมาเลยอ่ะตัวนี้มันยังไม่โผล่ออกมาเลยอ่ะ อะไรมันติดมันอยู่อ่ะอ๋อหญ้าเอาขึ้นไปอยู่ข้างบน นี่ นี่ โอ้เต็มเลยมันเริ่มเดินเข้าป่ากันไปหมดแล้วนะน้องๆนี่ตัวนี้เข้าป่าไปแล้ว นี่ตัวนี้ก็กำลังเข้าป่า
คิดมาให้
นี่มันขี้มาอีกแล้วนี่ นี่ตัวนี้มันขี้มาอีกแล้วนี่ ขี้มันดำๆเลย นี่ นี่
นี่
เยอะมากวันนี้เราเจอหอยทากเยอะมาก นี่ตอนนี้นะคะน้องๆเราได้หอยทากกี่ตัวเนี่ยเรามานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว เดี๋ยวเราจะเอาหอยทากให้ครบ10 ตัวเลยนะ โอเคไหม โอเคเดี๋ยวแม่หาหอยทากให้ครบ10 ตัวนะวันนี้
ไป
ไป
ยาฮู
เปิดประตูอ่ะไป ไปเลยเดินดีๆนะ เดินดีๆนะ โอ้เดี๋ยวแม่หาก่อนสิเราจะหาหอยทากให้ครบ10 ตัวนะวันนี้ มีไหมนะมีไหมนะ แม่ต้องหาก่อนนะ เราได้8 ตัวแล้วนะตอนนี้เราได้หอยทาก8 ตัวแล้ว ลูกแม่ เมื่อกี้แม่มาขยับเหล็กนะกลัวน้องนิกกี้เดินชนนี่แล้วแม่ก็เจอนี้นะ นี่ แม่เจอหอยทากแต่ว่าไม่รู้ตายหรือยังเดี๋ยวต้องลองหยิบดูก่อนนะ โอ้ยังไม่ตายนะมันยังมีตัวอยู่นะ โอ้ปะตัวที่9อันนี้ตัวที่9ของเรา ตัวที่9ของเรา
แล้ว
ตัวที่9ของเรานี่มาไว้ นี่เป็นตัวที่9นี่เอาไว้ตรงนี้ นี่ตัวที่9ไปเดี๋ยวเราไปหาตัวที่10หาตัวที่10ดูซิว่าเราจะเจอตัวที่10ไหม นี่เดี๋ยวมาหาสิ หาสิ นี่ ไหนหน้าไหนหน้า ไหนหน้าไหนหน้า อุ้ยตรงนี้ก็มีเยอะเลยนี่โอ้โหน่าจะเกิน10ตัวแล้วนะวันนี้เราน่าจะเจอหอยทากเกิน10ตัว นี่เจอตัวนี้ นี่น้องๆมันไต่อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวแม่จะเอาออกไป ไปอยู่ด้วยกัน ไปลูกไป ไป ตัวที่10ครบแล้ว นี่เราเจอหอยทากครบ10ตัวแล้ว
ไป
นี่ <laughs> นี่ ครบแล้วนะน้องๆเดี๋ยวเรามานับกันสิครบ10จริงหรือเปล่า นี่อ้าวทำไมอันนี้มันกิ้งตกลงมาตรงนี้เลย นี่นับ1 2 3 4โอ้ยตัวที่5มันเข้าฝาไปแล้ว5โอ้6 7 8 9 10 11เอ้ามี11ตัว โอ้ดูตัวนี้มันขี่หลังกันนี่ เมื่อกี้ดูตัวนี้มันขี่หลังกัน <laughs> มันขี่หลังกันน่ะ <laughs> นี่ มันขี่หลังกันเนี่ย
Oh, you're so funny. ตัวนี้คิง
หอยทากมันลงมาจากหลังตัวใหญ่แล้ว นี่ก็เดี๋ยวให้มันเดินเข้าป่าไปนี่เห็นไหมมันกำลังจะเดินเข้าป่าไป ให้มันเดินเข้าป่าไปเลยโอ้นี่เจอตัวนี้อีกตัวเล็กๆนี่ นี่ตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
ถ้าตัวเล็กๆนั้นก็เป็น12ถ้านับตัวเล็กๆนั้นก็เป็น12อุ้ยนี่อ๋ออันนี้เปลือกใช่ปะ นี่ไม่เจอตรงเนี้ย เปลือกมันเนี่ย เปลือกมันอันนี้มีแต่เปลือกมันนี่ มีแต่เปลือก มีแต่เปลือกหอย นี่
ใช่
ตรงนี้ก็เปลือกหอยนี่เปลือกหอย หลังเพื่อนแล้ว ขึ้นมาขี่หลังเพื่อนเลย น้องๆดูตัวนี้มันยืดคอยาวมากเลย นี่ หอยทากมันยืดคอยาวมากเลยอ่ะ นี่เริ่มเดินเข้าป่าไปหมดแล้วนะที่แม่เอาออกมาวางไว้อ่ะ น่ะเริ่มเดินเข้าป่ากันหมดแล้วไปเดินเข้าป่าไป
มันเข้าป่าลูกเดี๋ยวมันเข้าป่า
ให้มันเข้าป่าไปแล้วให้มันเข้าป่าไปแล้ว
ขึ้นได้แล้วเนาะแป๊บแป๊บ
เราเจอหอยทาก ครบ10ตัวแล้ว
เย้
เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปล้างมือกันนะน้องนิกกี้บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะสวัสดีค่ะ
NickyNan Channel